แล้วนั่งเหยียบ
อย่าร้องอย่าร้อง แม่บอกแล้วว่าต้องเปลี่ยนฝั่งนี้
ไม่พี่เขาบอกว่าเขาขับมาหน้าฝนด้วยน้ำไหลเขา
เหรอเหรอ
กล้าไม่
จริง
เหรอเนี่ย
กล้าขึ้นหรอกอ่ะ
เขามีคลิปมีอะไรให้ดูด้วยรถ
เหรอเหรอ
รถเคยเกิดอุบัติเหตุเหมือนกันติดลมเขาบอกติดลมทางลง
อ๋อ เหรอ
จริง
อ๋อนี่น้องน้องไม่ไปถ่ายรูปเลยใช่ไหม
เออ
ไม่
น้องคุยแต่กับโชเฟอร์เลยเหรอเนี่ย
มีคนอาจจะได้นะ
เขานำเสนอให้ครูตู่ฟังเราเลยแต่นะ
เออ
อะไรนี่ได้อย่างไรนี่
ตู่ไปถาม
ครูรัตนา ยืนน่ะระวังแคมบิดนะน้อง
คุณรัตนาหันมาทางนี้นี่
นั่งลงดีกว่าไหมพี่ว่านั่งลงเถอะ
เย้
อ้าวตัวเล็กไปลูกไปหนู
ควรดูหมาอีกแล้ว
ยังไงเราหันหน้าไปทางนู้นก็ได้
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
อย่าเสียงดังพี่อย่าเสียงดัง
อย่ากรีด
ป้าเล็กขอได้เน้นป้าเล็ก ขอมือขอได้ขอมือขอ
ขอมือ
เธอหน่อยไว้คอย
เฮ้ยวิดีโอนะขึ้นเพลงหน่อย
วิดีโอแล้วมีเสียงไหมอ่ะ
มีมีมี
ต้องมีเสียงดิ
อ๋อเหรอเหรอ
ร้องเพลงสิร้องเพลง
ไปลง YouTube เลยนะ
เออร้องเพลงพี่ปุ้ย
เออ ร้องเพลงพี่ปุ้ย
ว้าวลบลบลบ
ไอ้นาไปหัดร้องเพลงนกเขาคูรักมาเซ เจ้าบ่าวอยากร้องเพลงนั้นน่ะ
พี่อย่าทำอย่างนั้น
ไม่เขาจะเอาจูบเย้ยจันทร์
พี่อย่าทำอย่างนั้น
ไม่เจ้าบ่าวอยากร้องเพลงนกเขา
พี่พี่
แล้วแล้วแล้วก็จะเอาอย่างมันนี่
คูรักนี่ เอาอย่างมันมันนี่
หนูพูดเรื่องอยู่ได้เรื่องนี้วิดีโอมันไปลง YouTube
เอาเหรอ
เดี๋ยวมีใครเปิดก็ไปดูพี่
โอ้ยเขาไม่รู้หรอกว่าเรามีติ๊กอะไรกัน เอ๊ เดี๋ยวไปบรรจบค่ะ
โอ้ทางฮะลูกโหดมากเลยนะคะ
เราเลยแปลไม่ได้เลย
โอ้โห อากาศตอนนี้นะหนาวเย็นเยือกค่ะเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะแต่สวิตเป็นยังไงก็ไม่รู้ค่ะเพราะไม่เคยไป
ดูแต่ใน YouTube ใช่ไหม
แต่สองข้างทางนะคะป่าอุดมมากเลยค่ะเย
รู้แต่ยูทูบ
แย่
้
อ้าวเอ๊ะโรงเรียนเราแล้วอะ
ขอ ขอ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
อ้าว
คันนู้นน่ะถูกสตาร์ทมาเหรอ แล้วมันขับไปมาไง ไปตัดอ้อยไปตัดอ้อย
แรงงานต่างด้าวแล้วบอก
ไปตัดอ้อย
เหรอ ไปตัดอ้อยเหรอ
คันนู้นแรงงานพม่าไปตัดอ้อย
เออสายนี้
สวย
มันเป็นหน่วยลาดตระเวน
คุณรู้หรือเปล่าว่าลงไปแล้วได้ยินนะคะ เดี๋ยวคุณดูที่มันจะไปหายตอนไหน
โอ้ยนี่อากาศเริ่มหนาวโอ้ย
<laughs> ดูกิ่งมาก